คิดว่าจะได้กินไหมคะ ไม่น่าจะได้กินนะ
โอ้ย รัชนีทำเป็นเปล่า
ทำอะไร
ปลามันตายแล้วเนี่ย
ทำอะไร ถามก่อน
ก็เขาจะแล่ปลาทำ
เปล่านั่นคือทำอะไรพี่จะทำ
เหยียบเกียร์
พี่จะถอดเกล็ดหรือไง
ถอดเกล็ดปลา
ถอดเกล็ดแล้วมันต้องเอาไปทางเดียวกับเกล็ดไม่ได้ต้องย้อนสอนมันขึ้นไป
อ้าว
จ้าถากย้อนสอน
ย้อนแล้วมันไม่ไป
โอ้มีอุปกรณ์ที่ขุด อันนั้นมันที่ขุด
นี่อย่างน้อพ่อใหญ่
แล้วเอาที่ขุดอย่างถามไปเหมือนกันนะ
พูดบักมาบักละกอตัวไหน พ่อใหญ่แหวง
ที่ขุดมะละกอ อ่าดูวิธีพ่อเขาทำเห็นไหม
ใช้อะไรทำเนี่ยพ่อ ช้อนเหรอ
เขาใช้ช้อนมันแข็ง
เออมีดมันไม่ได้อ่ะ
เคยเห็นบอ
ไม่เคย บวชแต่น้อยๆไม่เคยเห็นเขาทำปลา
ถอดเกล็ดไม่ดูในตลาดก็มีเขาก็ทำงี้แหละในตลาด
หั่นอีกนะ
ใช่แต่แร่เนี่ยเราก็ไม่ค่อยถนัดเหมือนกัน
แล่นี่นะ
ส่วนใหญ่เวลาเราไปซื้อปลาช่อนเราจะให้เขาทำให้ด้วย
มันต้อง มันต้องมีวิชาอยู่นะใช่ไหมพ่อ
อืม
แล่ยังไงถึงจะ พุงเขาจะเหลือจะได้กินจะอะไร คนแล่ไม่เป็นก็ทิ้งพุงหมดเรียบร้อยของอร่อยใช่ไหมพ่อ
เสร็จแล้วล่ะ
เรียบร้อยครับ แล้วก็
ว้าว
เหยียบเกียร์ครับแล้วก็ใส่กล่องไว้แล้วก็เอาเข้าตู้ตู้เย็นไว้
ขอเบิ่งแหน่ค่ะ
นะครับแล้วเราก็จะได้เอามาทำกินนะครับนี่
อื ม โอ
ฝีมือการแล่ของพ่อใหญ่แหวงครับ
้ อุ้ยแกแบ่งแบบแบ่งแบบเป็นชิ้นเป็นอันเลยเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้คือเป็นแดดเดียวหรือว่าจะนึ่งหรือยังไงก็ได้ใช่ไหม
เอ่อไม่ต้องแดดเดียวครับเอาไว้นึ่งกับผักก็ได้ครับเพราะว่าเดี๋ยวใส่ตู้เย็นไว้เลย
อันนี้ คือเราคลุกเกลือคลุกเครื่องแล้ว
ใช่เรียบร้อย หน่อย
เอาบ่เอาอย่างบ่เอาพัดลมบ่
ก็เอาพัดลม
เอามาทางพี่ค่ะบ่เอาพัดลม มีอย่างอื่นให้อีกบ่ล่ะ
อ้าวท่านจะพัดลมบ่เอาละอันนี้เอาบ่ อันนี้เอาบ่ ผ้าสิ้นจากเนินทอง สีสวยด้วยอุ้ยงามบ่พี่ไง
งาม
งามเนาะ ไม่ใหญ่ต้องใส่แบบนี้ อีกผืนหนึ่ง ยังไม่พอ นะฮะสำหรับคุณยายทองนาคแล้ว ต้องจัดให้ไป
เป็นไฟจราจรเลย
ครับนี่โอ้โหอันนี้ยิ่งงามผมชอบมาก
ถ้าใส่เองได้ใส่แล้วสิ
งามเนาะ นุ่มๆเออ วันนี้นั่งอ่านจดหมายส่งจดหมายพายรักฝากให้น้อง ไม่ใช่ จดหมายจากพี่สุวิสา
โอ้ทุกวันนี้มีคนเขียนจดหมายอยู่เนาะ
ประจันเขตใช่ครับได้แกเขียนพิมพ์มาเยอะนะ เอ่อพี่สุวิสาเป็นผู้ช่วยผู้จัดการธนาคารออมสินสาขาเสลภูมินะครับ
อ๋อ
ขอบคุณครับพี่สุวิสาครับขอบคุณที่
สวัสดีค่ะพี่สุวิสา
อุตส่าห์สละเวลาอันมีค่าเขียนจดหมายมา อันดับแรกบอกว่า ทูน้องฟางน้องฟางก็คือผู้จัดการ
แม่เจ้าน้องเจ้าคุณน้อง
นะครับ น้องเจ้าคุณนั่นเองนะฮะ ได้ส่งเสื้อคอกระเช้าสามตัวให้คุณยายทองนาค
อืม
กับเสื้อยืดใส่เล่นให้น้องฟางหนึ่งตัว และให้น้องมะนาวหนึ่งตัวนะคะ
น่ารักจังเลย
สงสารน้องเห็นในคลิปว่าเป็นคนลาวนะฮะ แล้วก็ดูแลคุณยายทองนาคเอาไว้ใส่เล่นๆ แล้วก็ขอแนะนำตัว ว่าพี่ชื่อพี่บุ๋มบิ๋มหรือว่าพี่สุวิสา
อ๋อพี่บุ๋มบิ๋ม
นะครับแล้วก็ได้อุดหนุนน้ำพริกแม่ทองนาค อร่อยเผ็ดมากเพราะว่าสั่งแบบเผ็ดตรงปกขอบคุณมากครับขอบคุณมาก แล้วก็ ปกติเป็นคนไม่อินอะไรง่ายๆถ้าไม่ตรงกับความรู้สึกของเรา แล้วก็ ไม่ได้เป็นคนที่เป็นติ่งติดตามใครนะครับ
อืมค่ะ
เพราะด้วยไลฟ์สไตล์และการทำงานที่มีเวลาน้อยเพราะว่าอยู่ธนาคารเนาะ
ค่ะ
นะครับพี่บุ๋มบิ๋มบอกว่าถ้ามีปัญหาเรื่องการเงินยินดีให้คำปรึกษานะคะอันนี้
อืม <chuckles>
น่าคิดมากๆนะครับเออน่าคิดมากๆเออแล้วก็ นะเออแล้วพี่ก็ ประมาณว่า เอออยู่กับครอบครัวมีคุณพ่อคุณแม่พี่สาวแล้วก็ตัวพี่บุ๋มบิ๋มแล้วก็มีน้องหมาสองตัวชื่อว่าเจ๊กระรอกแล้วก็หนูแรมนะครับ แกเขียนดีนะแกชอบไปทำบุญ
อืม
นะครับแล้วก็ไปห้างไปอะไรไลฟ์สไตล์เป็นแบบนี้นะครับ
อืม
ก่อนหน้านี้ก็พอจะรู้จักคุณกำภูว่าเป็นผู้ประกาศข่าวกับคุณรัชนีแต่เฉยๆ เวลาอ่านข่าวเท่าที่ดูบุคลิกก็เป็นคนอัธยาศัยดีเป็นกันเองแล้วก็อารมณ์ดี มีวันหนึ่งเล่นโทรศัพท์ ปรากฏว่าไปเจอคลิปเด้งเข้ามานะครับปกติก็จะเลื่อนผ่าน <laughs> ว่างั้นนะอย่าเลื่อนผ่านนะ
<chuckles>
แต่ไม่รู้อะไรดลใจทำให้หยุดดูพอดูแล้วก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่บ้านๆธรรมชาติดูแลสบายตาเพราะว่าธรรมชาติรอบบ้านความน่าอยู่แล้วก็ชีวิตเรียบง่าย สบายใจรู้สึกถึงความรักของคนในครอบครัวทำให้รู้เลยว่า เอ่อ พี่ชื่นชมคุณตาแสวงคุณยายทองนาค คุณพ่อคุณแม่ของคุณกำภูที่เลี้ยงดูลูกได้ดีทุกคนนะครับอ่าเอาทางนู้น
ทางนู้นขอบคุณจ้า
ทางนู้นขอบคุณจ้า แล้วก็ชอบครอบครัวมากมีสมาชิกเข้ามาเยอะแยะมีพี่เขยน้องเขยพี่สะใภ้ลูกหลานเหลนนะครับทำให้ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะครับรู้สึกว่ามีพลังมีความอบอุ่นในครอบครัว พี่น้องรักใคร่กลมเกลียวสามัคคีกันชื่นชมในความกตัญญูนะครับ นี่คุณพี่ก็เขียนชื่นชมมาขอบพระคุณมากนะครับ
เอาอ่านข้ามทำไมล่ะเขาชื่นชมมานี่ขออ่านคำชื่นชมหน่อยเขินหนอ
ก็เอา ครับผม เขินเดี๋ยวจะหาว่าผมชื่นชมตัวเอง
อ่า นี่นะคะคุณ
เออ
อีกอย่างที่พี่ชื่นชอบคุณกำภูในความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณคือคุณพ่อคุณแม่และน่าจะเป็นเสาหลักของครอบครัวดูแลทุกคนภายในบ้านได้เป็นอย่างดีความกตัญญูเป็นสัญลักษณ์ของคนดีชื่นชมชื่นชมชื่นชมไม้ยมกเยอะๆนะคะจากใจจริงค่ะและหายากและอาจจะไม่ยาก
ขอบคุณครับ
หรืออาจจะไม่ยากแต่พี่อาจจะไม่ทราบก็เป็นได้ค่ะห้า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 
อ๋อ
ที่จะเห็นลูกที่เป็นผู้ชายที่รักและดูแลครอบครัวได้ดีขนาดนี้ เท่าที่ตามอัตภาพหรือกำลังที่เราพยายามดูแลให้ได้ดีที่สุด ทำให้คุณกำภูกลายเป็นพ่อไมโครเวฟไปเลยน่ารักดีพ่อไมโครเวฟก็คือหมายความว่า
หืมเป็นไมโครเวฟ อบอุ่นเหรออ๋ออบด้วยแล้วก็อุ่นนะ
อบและอุ่น เออ <laughs> เออ
<laughs> ใช่ไหม
เรา เรานึกว่าเอาอาหารสำเร็จรูปเข้าไป
เออ เออ
เวลาดูคลิปแต่ละคลิปที่ลงไปไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมภายในบ้านที่ทำกิจกรรมอะไรเล็กๆน้อยๆไม่ว่าจะเป็นทำกับข้าวทานข้าวกันหรือเก็บผักตามสวนบรรยากาศดูแล้วสนุกและมันเป็นความสุขที่หาความสุขที่หาความสุขที่หาได้ง่ายๆรอบตัวเราค่ะ
อืม
ปอลิงไม่ใช่ปอลอนะ
ปอลอไม่ใช่เหรอ
<laughs> ปอลิง
อ๋อเหรอจริงเหรอเขาเป็น
จริง
พี่บุ๋มบิ๋มนี่เขาเป็นคนมีลีลาการเขียนหนังสือนะเนี่ย
ๆใช่ จริงๆพี่เป็น เอฟ ซี คุณกำภูขอให้เราคุยกันสองคนนะคะไม่ต้องบอกคุณกำภูนะคะ <laughs> เดี๋ยวนะ
อ๋อเขาคุยกับน้องฟางอะสิ
อ๋อเออใช่
เออเขาส่งจดหมายถึงน้องฟาง
ขอให้พี่เล่าให้น้องฟังแทนละกันคุณกำภูแกคงมีภารกิจงานยุ่งหรือมีบรรดา เอฟ ซี เยอะแยะที่ชื่นชอบในตัวคุณกำภูอยู่แล้วแหละแต่พี่ขอเป็น เอฟ ซี เป็นคุณยายทองนาคเป็น เอฟ ซี คุณยายทองนาคละกันฮ่าฮ่าฮ่า
อืม
ทางนู้นขอบคุณอีกแล้วนะคะ
อ่าขอบคุณจ้าทางนู้นเอาได้ยินเด้นั่นนอนนอนอยู่ก็ได้ยินเด้นั่น
อ่าและขอให้ทุกคนในครอบครัวคุณตาแสวงน้องฟางอะไรอย่างเงี้ยนะคะอวยพรมาเป็นครอบครัวทั้งครอบครัวเลยสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ ให้ขายดิบขายดีเฮงๆนะคะอืม
ขอบคุณพี่บุ๋มบิ๋มหรือว่าพี่สุวิสานะครับที่อุตส่าห์สละเวลาอันมีค่าเขียนจดหมายจริงๆเขาเขียนคุยกับน้องฟางแต่น้องฟางคงอยากให้เรา
คุณเป็นผู้รักษาความลับที่ดีมาก
<laughs> น้องฟางก็คงอยากให้เราได้อ่านนะครับก็เลย
อยากถ่ายทอดให้รู้
ฝากน้องภาพ น้องภาพก็เลยฝากส่งมา
โอ้โหหลายต่อมาก
<laughs> หลายต่อครับ
ค่ะก็
ก็
ดีค่ะเขาพิมพ์มาพิมพ์มา
รู้สึก นะรู้สึก มีความ เอ่อขอบคุณมากๆนะครับในความเมตตานะครับที่ พี่สุวิสาเนี่ยสละเวลาเพราะว่าเวลาเขาน้อยอยู่แล้วเนาะ
ใช่อุตส่าห์พิมพ์
เป็นคนดูแลการเงินธนาคารเนี่ยไม่ไม่ใช่จะมีเวลาง่ายๆหรอกนะครับ
อืม อืม
หลายปีที่จากบ้านมาดิ้นรนค้นหาความฝันในเมืองใหญ่ หนักเอาเบาสู้รำไปคงถึงจุดหมายปลายทางสักวัน พ่อแม่ชราเฝ้าคอยตั้งตาให้ลูกกลับบ้าน ล้มเหลว
นี่คนนี้น้องมะนาวครับ
ทางนี้ก็ขอบคุณค่ะนะคะ
ดีใจไหม
แขนรอ
มีคนรู้จัก
<laughs>
แล้วก็ฝากของให้
ข้ามเขาข้ามน้ำข้ามน้ำโขงข้ามภูเขา
เออ <laughs>
แล้วก็ข้ามถนนหลายสายเลยกว่าจะมาถึงที่นี่ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยนะเพราะว่าเพชรบุรีได้ต้องข้ามแม่น้ำเจ้าพระยามานะคะ
อืม คุณยายขอบคุณพี่บุ๋มบิ๋มหน่อย
เป็นไง
ขอบคุณที่คุณดีมที่พาเกียพาปลามาอยู่ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขเจริญเจริญ
สั่งเพราะสั่งน้ำพริกแม่ทองนาคด้วยนะพี่บุ๋มบิ๋มอะ
เห็นแสงสว่างส่องมาไกลๆ
พ่อครัวจะทำอะไรจ๊ะ
วันนี้จะนำเสนอส้มตำนะครับแล้วก็ตำซั่วนะฮะเรามีเส้นไหม
อือหือ มี
เส้นขนมจีน
เราเป็นเด็กเส้นอยู่แล้ว
ไม่ใช่ เส้นขนมจีนเพราะว่า
มีหมดมีหมด
ครก ยายทองนาคเขาสั่งตำซั่ว
อืม
คุณรัชนีสั่งส้มตำอ่าไว้มีแค่นี้เหรอ
อืม
อ่า
มะนาวได้มะนาวไหม โอ้ มะนาวได้มะนาว เมื่อไหร่จะตำคะ
เอาละครับ ตอนนี้มันเอาคุณรัชนีการที่เราจะตำเนี่ยมันก็ต้อง
<laughs>
มีวิธีการมีลีลา
อ่าฮะเออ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 
อ่ะมะนาวตอนนี้เราจะเริ่มตำส้มตำแล้วนะ เดี๋ยวเราต้องทำพิธีก่อนประนมมือขึ้น
โอ้ย
นะโมตัสสะ
<laughs>
<laughs> เราก็ปรุงด้วย มะกอกจ้า อ่ะมะนาวสักนิดนึง เขือเทศ น้ำปลาร้า น้ำปลาร้านี่ขาดไม่ได้นะฮะต้องมีครับ ต้องเขย่าก่อนนะฮะ เขย่าน้ำปลาร้าก่อนเลย น้ำปลาร้าแม่ทองนาคบอกแล้วต้มยำตำแกงได้ทุกอย่างพี่น้อง มันของ แท้แน่นอนปั๊บนี่หนึ่งช้อน สูตรผมต้องมีครับน้ำตาลโตนดอาจจะหอมเหลือเกินครับพี่น้อง ตาลโตนดร้านแม่ทองนาค นี่ เท่านี้เลย
น้ำตาลเจ็ดละลายป่ะเนาะ
ละลายอยู่ครับ และแล้วก็สำเร็จเสร็จเป็นส้มตำเด็กน้อยครับ
ยาก
เพราะว่าพริกเม็ดเดียวแท้ๆ พริกเม็ดเดียวอีหลีอีหลอกระดอกกระเดีย
ชิมกันเลย
คุณรัชนีกิน
เอาให้แม่กิน อันนี้ต้มตำเด็กน้อย ส้ม
โอ้ย
เอ๋อเขาว่าคุณรัชนีตามกินเหรอ
โอ้ย
ยายชิมดู
เอาไม่ไม่เอาซ่อมมาแล้วลูก ได้ใช่ไหมแม่ ได้ไหมโอ้ได้อยู่เนาะ เผ็ดไหม
พอดี
ลูกชายตำให้ เขี่ยพริกออกไปเรียบร้อยหนึ่ง
มาแม่เท่านี้
มาแม่เท่านี้
เอ้ย
มาน้ำลายแตกบอ
บ่ คุณรัชนีขนมเส้นอยู่
จำถั่วมันไม่แซ่บหรอ มันขนมเส้นตัว
เอาหนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่
เออเชื่อแล้วเชื่อแล้วเชื่อแล้ว
สิบห้า ยังไม่พอ สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ อีกเม็ดหนึ่งยี่สิบห้า
แม่
นี่
พี่กำภูตำพริกยี่สิบห้าเม็ด
ห่วย
กินไม่ได้หรอกลูกไอ้
ต้องกินได้เด้ ส้มตำมันต้อง เออมันแนวมันแสบมันก็ต้องจังสี่ละ
มันสิแสบท้องนะ
อืมแนวมันสีแสบนี่
เออ มันสิแสบท้อง เดี๋ยวเรารอดูเขานะคะ
ลุงน่าจะไปหาหมอลุง
ลุงระวังไส้ทะลุ
มันสูงเกินไป
มะนาวว่าไงนะ
มันหนูเอาไม่ถึง
จองเลยจองต้นมันลง โน้มต้นมัน
ให้ไหม
ฮะ
ตาจะให้เราไหม
ได้ โน้มโน้มหนูจะปีนไม่ได้เลยมันจะตก ถ้ามันหักลงมาเนี่ย นั่นนั่นนั่น
ใครจะรับผิดชอบ
ไม่มีราคารับผิดชอบนะ เนี่ยเอาเอากิ่งซ้ายมือเนี่ยขวามือเนี่ย โอ๊ยมะนาว มะนาว มันปีน
ตัวเบา นี่แหละวิชาวิชาตัวเบาหรือวิชาย่องเบาวะมันหนัก
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย มัน เอาขาหนึ่งเหยียบต้นมะม่วง ตาจีโท
เอาได้แล้ว
ได้ไหม เก่งมาก แก่ไหม เอาเอาลงดีๆเด้อค่อยๆลงอย่ากระโดด เดี๋ยวขาหัก เอาละเดี๋ยวค่อยเอาที่ตัด เอ๊ะเห็นที่ตัดอยู่แวบๆอยู่ไหนบ้าง พอแล้วพอละ เก่งมาก สาวสารวัน
ยี่สิบห้าเมตรจ้ะ ลองเบิงลองเบิง เย่ใครอยากมีชีวิตชีวิตมีสีสันเบิงพุ่นนา
ถ้าอยากมีชีวิตอยู่บ่
อยากมีชีวิตแบบมีสีสัน
โอ้ย มันมันตำไม่แหลกมันก็ไม่เผ็ดสิพี่เห็นไหมเนี่ยพริกยังเป็นเม็ดแต่ว่าไม่เจ๋ง อันนี้คือกลัวไงกลัวกินไม่ได้นะมะนาวดูดิดูลุง้เขาทำ
ได ทำให้มันมีความสวยงาม
เป็นโคโลเคเลเนี่ยพริกยังเป็นเม็ดอยู่เลย แปลว่ากลัวไม่แน่ไม่แน่จริง มามะนาวกินด้วยกันเอาจานเอาซ่อนมา
มะนาวเอาเลยที่ยี่สิบห้าเมตรนะ
<laughs> มันเห็นของมะนาว เอาให้คุณยายหน่อยไหม คุณยายอิ่มแล้วมั้งเนี่ย แม่ก็อิ่มไหม
อืมปั้นข้าวเหนียว แจ่วบองครับพี่ อันนี้แจ่วปลาร้าต่อนเด้พี่น้อง แจ่วปลาร้าต่อน จ้ำ ส้มตำครับ พริกยี่สิบห้าเม็ดครับ ของแท้ อืม โอ้ เอ้ยมีข่าว มีข่าวใหม่มาบอก เอฟ ซี ร้านแม่ทองนาคที่ชอบกินไส้อั่วตอนนี้ร้านเรามีไส้อั่วแล้ว มากกว่านั้นก็คือว่าไส้อั่วของเรา อบลมร้อนสุกเรียบร้อย อบสุกเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้น สั่งไส้อั่วไปถึงท่านแค่เข้าไมโครเวฟนะครับนิดหน่อย ทานได้เลย เนี่ยครับ เป็นไส้อั่วที่ สุกเรียบร้อยแล้วครับแต่ว่าเวลาเข้าไมโครเวฟก็เอาออกจากถุงพลาสติกนะฮะ เอออย่าใส่ไปทั้งถุงพลาสติกอย่างนี้เนาะ
ทำอะไรอะจ๊ะ
ทำขี้กาค่ะ
ขี้กา
ใช่
เอาที่สปปลาวก็มีคือกันที่เมนูนี้
มีค่ะ
อ๋อ ไม่ได้เยอะเหมือนแม่ครัวเพชรนะเขาจะทำนิดๆหน่อยๆให้คุณยายใช่ไหมจ๊ะ
ไว้กินกับน้ำปลาเอ้ยกับปลานึ่ง
ปลาหนึ่งปลา
ปลานึ่งอ๋อ เป็นน้ำจิ้มปลานึ่ง
ใช่
มีปลาซ่องไหม
ไม่มี
ปลาซ้ำ
ปลาสามน่าจะนึ่งสามตัว โอ้เดี๋ยวมัน
อร่อยไม่ซ้ำหรอก
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ป่ะเนี่ย
ได้
อืม
ไหนดูซิยกขึ้นมาดิ ขอดูหน่อย เหมือนแม่ครัวเพชรไหม
ก็คล้ายๆนะ
อืม
ก็อย่างนี้แหละสูตรมันก็สูตรเดียว
ขี้กาเนาะ
เพราะว่า น้ำพริกขี้กามันเป็นน้ำพริกคนอีสานบ้านเฮาครับอีสานบ้านเฮานี่ขามไปขามมาระหว่างลาวกับไทยกะ คือกันครับ คือกัน
ใส่น้ำอุ่นเข้าไป
การกินการอยู่ก็คือกัน
อืม
มะนาว
ค่ะ
มาอยู่นี้มีความสุขไหม
มีค่ะ
จริงหรือเปล่า
จริง
พูดจริงปะเนี่ย
จริง
หรือมีความทุกข์
มันก็ต้องมีซุกแล้วก็ถูกบ้าง
เอ้ยมีทุกข์มีทุกเรื่องอะไรอ่ะ
มีซุก มีซุกแล้วก็ถูก
ฮะ ทุกเรื่องอะไร
ก็ เรื่องที่นู่นที่บ้าน
อ๋อเรื่องที่บ้านไม่เกี่ยวกับที่นี่
ใช่ ใช่
ที่นี่มีความสุข
ใช่ค่ะ
อ๋อคิดถึงบ้านน่ะเหรอ
คิดถึงแม่
มันคิดถึงแม่
เป็นห่วงแม่เหรอ
อืม
ใช่
ห่วงแม่นี่ห่วงเรื่องอะไรที่สุด
ก็เออ ทุกเรื่อง
เป็นพี่คนโตเหรอ
เปล่าค่ะหนูเป็นคนที่สอง
อืม
อืมก็ดีนะรู้จักรักแม่นะรักแม่ห่วงแม่ พี่น้องกี่คนนะ
พี่น้องเจ็ดคน
น้องเจ็ดคน
เจ็ดคนค่ะ
เยอะจริง
ก็ก็น่าห่วงแม่อยู่เนาะ แม่อายุเท่าไหร่คะ
ตอนนี้ประมาณสี่สิบกว่าแล้ว
แม่สี่สิบกว่า
สี่สิบกว่ามีลูกรวมหนูก็กี่คน
รวมหนูเจ็ดคน
เจ็ดคนก็คือมีน้องอีกหกคน
มีน้อง
มีน้องห้า
น้องห้าหก
หนูมีพี่สาวคนเดียว
ใช่
อ๋อเขามีพี่สาวอีกคนหนึ่งเป็นคนที่เจ็ด
อืมพี่สาวชื่ออะไร
ชื่อ นิน
นิน
แล้วพี่สาวอยู่ไหนตอนนี้
พี่สาวมีครอบครัวแล้วค่ะ
อืมมีครอบครัวแล้ว
อืม
อืมก็แล้วกันไปเนาะ
เอ้า
อืม
ลองชิม
อืม
ชิมก่อน
มันแมนบ่ เอาตักใส่ถ้วย
ตักโลดแซบอยู่แล้ว
ฟังฝันยังอ้าแขนรอลูกพ่อเสมอ
ข้าวเหนียวจ้ำก่อนอืมน้ำพริก
สูตรของมะนาวเขาก็จะน้ำฉ่ำๆหน่อยเขาใส่น้ำอุ่น
มะนาว โอ้ อร่อย พอข้าวเหนียวจ้ำอร่อยเลยมะนาว
หนูเอา
ลมเอ้้ยลม
โอ ถ้วยนี้เอาโทรศัพท์ไปหนึ่งเครื่องกันแล้วกัน โอเคปะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณยังไงขอบคุณ
ขอบคุณ ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ ขอบคุณ
โอ้ย
มาแล้วมาแล้วบัตรที่นี่มาแล้ว
คุณลูกค้ามาแล้ว
แจ่วมะนาวอร่อยมาก
หมดเลยเหรอแม่ตำส้ม อร่อยครับลูกชาย
เจ้าอีกเหรอตำส้มอ่ะ
โอ้ยกินบ่ได้อีกแล้วอิ่ม
กินเนื้อปลาสักหน่อยแม่
สาวน้อง
ฮีสาวน้องฮี
ตีห้ามาเบ้าข่าวเป็นผู้ข่าวเป็นผู้เสีย
ตื่นนอนตอนที่สี่มาอ่านข่าวตอนตีห้าตื่นนอนตอนที่สี่มาอ่านข่าวตอนตีห้าตอนตีห้าตอนตีห้า จนว่าแฟนแลนนี้รัชนีกิกกะปา
ย้อนบ่มีเวลาแฟนเลยปากิกเลยนี้ย้อนบ่มีเวลาแฟนเลยปากิกเลยนี้
แฟนเลยปากิกเลยนี้ แต่ยังดีเหลือล้นยังมีคนเป็นแฟนข่าวผู้ตื่นนอนแต่เศร้าเฝ้าคลื่นบ่นายนี้ หมุนมาที่เก้าสิบห้าเด้อแฟนหมุนมาที่เก้าสิบห้า